เคยสงสัยไหมว่าทำไม ปลูกกุหลาบทีไร เพลี้ยไฟไรแดง แมลงหนอนเต็มไปหมดเลย กำจัดยังไงก็ไม่หมดสักที วันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาหนึ่งลงนะ ขอบคุณค่ะ ข้อแรกเลยกำจัดผิดเวลานะคะ เวลาเราจะกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่ามันหากินกันเวลาไหนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กำจัดมันได้ถูกนะคะ ตัวอย่างเช่น เพลี้ยไฟนะคะ ปกติแล้วเพลี้ยไฟเนี่ยจะหากินช่วงตอนกลางวันนะคะ ช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะคะ มันจะบินว่อนสวนเลยนะคะ เวลานี้เนี่ยจึงเป็นเวลาที่เราควรจะใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารชีวภาพในการไล่มันหรือฆ่ามันนะคะ ถ้าเราฉีดพ่นผิดเวลา มันก็จะไม่ถูกแมลงที่เราต้องการจะกำจัดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทราบด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ยควรจะเวลา เจ็ดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะคะ ถ้าเป็นด้วงนะคะ ด้วงที่กัดใบนะคะ ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยจะออกหากินเวลากลางคืนนะคะ เราควรจะไปดูที่สวนของเรานี่ช่วงประมาณค่ำๆนะคะ หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ จะเป็นช่วงที่พวกนี้ออกมาหากิน ปกติแล้วกลางวันเนี่ยพวกมันจะแอบซ่อนตามดินหรือตาม ใต้ต้นไม้อะค่ะ เราจะไม่เห็นนะคะ วิธีที่ใช้กันคือส่วนใหญ่จะจับนะคะ แบบชีวภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดจะใช้สารเคมีก็ได้นะ ใช้ตัวนี้ค่ะ เซฟวินค่ะ แปดสิบห้า ตัวต่อไปก็เป็นไรแดงนะคะ อันนี้เนี่ยจะทำให้ใบเราเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะคะ ใต้ใบเวลาพลิกขึ้นมาดูนะคะ จะเห็นว่ามีตัวเล็กๆเกาะอยู่นะคะ อันนี้เป็นไรแดงนะคะ วิธีกำจัดนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดมีเยอะๆเราก็เด็ดใส่ถุงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้นกุหลาบของเราเนี่ย เอ่อ มันมีใบน้อยนะคะ ก็ไม่ต้องเด็ดนะคะ ใช้วิธีฉีดน้ำใต้ใบบ่อยๆนะคะ แต่ว่าเราจะต้องยกมันออกมาแยกจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะกระโดดไปอยู่เกาะในต้นอื่นๆต่ออีกนะคะ เวลาฉีดนะคะ ก็ฉีดตอนเช้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้กำจัดพวกไข่ของหนอนผีเสื้อด้วยนะคะ นี่นะคะ พวกหนอนพวกนี้ถ้าเกิดว่าเรากำจัดมันตั้งแต่แรกตอนที่มันเป็นไข่นะคะ ด้วยการล้างใบหรือฉีดน้ำแรงๆใต้ใบนะคะ ทุกๆวันนะคะ พวกนี้มันก็จะไม่สามารถอยู่บนใบของเราได้นะคะ ปริมาณจะลดลงค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ กำจัดผิดที่ ปกติแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเลยไม่ทราบเลยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ทุกๆคนเวลาเจอว่ากุหลาบของตัวเองเนี่ย มีพวกเพลี้ยไฟลายแดงมาทำร้ายอยู่เนี่ย เราก็ จะพยายามมุ่งเน้นฉีดพ่นเฉพาะต้นนั้นๆ ถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตามหลักการแล้วเนี่ย เราควรจะ กำจัด แล้วก็หาแหล่งที่มาของพวกแมลงพวกนี้ด้วยนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมาจากพวกต้นสะระแหน่ อ่ะ ต้นดอกมะลิ นะคะ ต้นมอน นะคะ ของเพื่อนๆเองนะคะ เวลากำจัดเราก็จะต้องพ่นที่ต้นพวกนี้ด้วยนะคะ เพื่อลดปริมาณมัน ถ้าเราไม่กำจัด พวกแมลงพวกนี้ก็จะวนเวียนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องแมลงศัตรูพืชเนี่ยเป็นสิ่งที่กำจัดยากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เราสามารถ จำกัดจำนวนของมันได้นะคะ แต่เบื้องต้นนะคะ เวลาจะกำจัดมันเนี่ย เราควรจะนึกถึงสุขภาพเราด้วยนะคะ เวลาใช้สารเคมีต่างๆนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เหมือนเหมือนเป็นกรรมเนาะ ทำกับเขายังไง มันก็อาจจะวนเวียนมาถูกเราได้นะคะ ทำให้สุขภาพเราแย่ได้นะคะ บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องให้ใบกุหลาบเราสวยวิ้งแวววับเพี้ยลื่นหัวแตกก็ได้นะคะ อีกนิดนึงนะคะ ช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนจะเป็นช่วงที่แมลงและหนอนเนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ช่วงนี้ให้ต้นกุหลาบพักต้นนะคะ ด้วยการเด็ดดอกเล็กๆออกนะคะ แล้วก็รอปล่อยอีกทีนึงช่วงใกล้ๆหน้าหนาวนะ หรือปลายฝนนะคะ เวลากุหลาบออกดอกช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะสวยมากค่ะ ลองดูนะคะ วิธีนี้ใช้แล้วเพื่อนๆจะได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ด้วยนะ ช่วงหน้าหนาว ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เวลาหนึ่งอัพคลิปเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกันนะ เวลาอัพคลิปจะไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ารูปเผลอเมื่อไหร่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามรับชมกันต่อนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ